Artifact ที่เป็น Artifact เทพที่สุดในเกมนี้นะครับ การได้มานะครับ ต้องหาสมบัติให้ได้พันชิ้นนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มักจะเลิกเล่นกันไปก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ มัน มัน มันนานไง กูยังได้ลูกซองดีไม่สุดเลยเนี่ยทุกวันนี้ ไอ้ปืนพกกับปืนปืนกลดีสุดไปแหละ นี่กำลังหาลูกซองอยู่ที่มันเป็นแอป น่าจะเป็นคอยเปล่าวะเนี่ย ถอดไอเทมนี้ก่อน เพราะไม่งั้นจะดูไม่ออก เอา Darkness ใส่แทนแก้ขัดไปก่อน อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันติด Flame Flame of Death หน้าตาเป็นยังไง เลเวลสองมันไม่ใช่ โอเคมาเดี๋ยวคราวนี้เราลองใส่คู่กันมั้ง ถอดใส่ใหม่ก่อนเดี๋ยว ถอดใส่ใหม่ คราวนี้เราใส่ไอ้นี่ไปด้วย อะไรใส่เพิ่มเข้าไปดีวะเดี๋ยว ไอ้ดาบนี่ตายตัวอยู่แล้วอ่ะลองใส่ไอ้นี่ไปบ้างมันจะติดแข็งบ่อยขึ้นไหมเรามาลองดูกัน เดี๋ยวนี่กันเล็ดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่อาร์ค อาร์คเพิ่มล็อกเดี๋ยวนะแล้วก็ โอเคประมาณนี้แหละอ่ะไป เออขนาดไหนอันนี้คือใส่คอร์ดออฟไอสองชิ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน น้องคิดเห็นกันเป็นว่าไงบ้างครับ ไอเทมตัวนี้แต่พี่มองว่าเป็นไอเทมที่ดีเลยแหละเพราะว่าสังเกตนะครับ Searing Flame เลเวลสองเนี่ยไม่มีนะมีตัวมันตัวเดียวที่มี Searing Flame แต่พี่คิดไม่ถึงไงว่ามันจะเป็น Artifact ของ อาร์ ห้า เออ แค่นั้นเอง หาเก็บไม่ได้ ไหนที่มันเป็นศูนย์เนี่ยคือมันคือมันได้จากการให้นะ ไม่มี drop นะอืมต้องเข้าใจก่อนเอาเฮ้ยแล้วทำไม มันไม่ขึ้นให้กูวะสงสัย bug มั้งต้องรอ ต้องออกเกมเข้าใหม่น่าจะขึ้นให้ จริงๆมันอยู่โซน อาร์ ห้า เดี๋ยวต้องจริงๆจะโผล่แหละเพราะถามไอ้พวกนี้สังเกตนะครับที่เป็นศูนย์ศูนย์เนี่ยคือ เป็นไอเทมที่ได้เก็บได้ map อันไหนยาก drop ยากสุดในความเป็นพี่นะแม่ง Heart of Mountain เลย อะไร สามอัน ใช้แลกของไปหนึ่งชิ้นแล้วก็ใส่ craft เป็น artifact ไปหนึ่งชิ้นนะครับจะเห็นนะครับแล้วก็มีในตัวอีกชิ้นเพิ่งได้ อันใส่อันสองอันแม่งแค่ไม่ได้เพิ่มประสิทธิผลอะไรให้กูเลยเดี๋ยว สลับสลับสับเปลี่ยนนิดนึงเดี๋ยว สรุปใส่เหมือนเดิมนี่แหละ โอเคแล้วก็ ใส่ให้ครบก็ใส่ประมาณนี้ส่วนใหญ่ที่เซตที่ใช้เพราะดาบถามทำไมแรง แรงครับดาบเนี้ย Holy Sword ของ อาร์ หก บวกน่าจะเป็นอาวุธที่บวก damage ที่ถึงชอบใส่ไงถึงมันจะเป็นสีม่วงก็ตามแต่พอสังเกตสีทองแม่งไปอะไรลงบัคซักกิ้งหรือส่วนใหญ่อ่ะอืม ไอ้นี่ยังดีนี่มี identification แล้วก็พวกเพชร damage ถ้าสำหรับคนใส่เล่นเพชร damage เนี่ยไอเซตที่มันให้มาก็ได้นะเห็นไหมบวกเพชร damage กับทางนั้นเลย เดี๋ยวนาฬิกาข้อมือได้บอกว่าพี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวนาฬิกาข้อมือน่าจะเป็น unlock มั้ง ใช่แต่ identification เนี่ยทุกวันนี้พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะมันเพิ่มอะไรวะ เออบางอันแม่งก็ขึ้นแบบ มันจะมีอยู่ไม่กี่อันหรอก identification อ่ะสองสามชิ้นนี่แหละมั้ง ใช่ที่พี่เห็นนะ โอเคครับไป ก็น่าจะจบกันไปแล้วครับกับการรีวิว Artifact หนึ่งอะ damage ช่วงแรกมันเบาจริง นี่ damage ไม่เบาหรอกนะเออ ถามมันมันไม่เบาอะไรก็ดูเลยครับ แม่ง skill จะตันหมดอยู่แล้ว attack เต็ม ไอ recovery นี่เต็มตัวแรกเลยมั้งคี headshot เลยเต็ม ถามว่ามันเต็มนะ แต่ว่ามันยังอัพได้อยู่นะ อัพจนฝ่ายแบบ point มันจะตันนะนะถึงจะอัพไม่ได้ ส่วนเคียวนี่ซื้อเอา ซื้อแค่เล่มเดียวพอ ไม่รู้จะเอาไปทำไมเหมือนกันเพราะ ไอ เกมนี้พี่พี่บอกว่าสถานะผิดปกติอะมันมีแค่อันเดียวไง ก็คือติดพิษ มันไม่ได้มีติดหินติดคำสาปอะไรเงี้ย ก็เลยไม่รู้จะใส่ไปทำไมเยอะแยะอะไรเงี้ย เพราะจริงๆยืนแป๊บเดียวก็หายแล้ว อันที่สำคัญส่วนใหญ่อะสัตว์ที่ไอตัวที่ติดพิษอะไม่ใช่เราหรอก มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงเรานี่แหละติดพิษซะมากกว่า ใช่ สังเกตนะครับหลาย skill จะเต็มเลยยกเว้น skill บางอัน anatomy craft เลยเพราะอันนี้มันเป็น skill พื้นฐานอยู่แหละที่ให้มาบางทีพี่ไม่ได้ค่อยได้ craft ไงเก็บเพื่อว่าจะเอา ในส่วนของค่าเวลนะครับ มาปลดล็อกไอเนี่ย ตำแหน่งตัวนี้เดี๋ยวนะ อันไหนวะ อันนี้อันนี้นี่นี่นี่เวลห้าพันยังไม่ถึงเลย ได้สองพันหกร้อยสี่สิบก็ยังต้องใช้เวลา คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงจะชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะ